การสานฝันผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่กันบ้างค่ะ ซึ่งกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี สมเด็จย่าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เปิดตัว MV เพลง รอยยิ้มของเรา Smile of Love สานฝันรอยยิ้มแก่ผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี สมเด็จย่าคณะทันตแพทยศาสตร์ เปิดตัวเพลงรอยยิ้มของเรา Smile of Love นะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปี โดยมีนายสมพรชัยบางยาง ประธานกรรมการบริหารกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี สมเด็จย่าศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงชิดชนกลีธนกุล คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิง วิภาวันฤทธกุล รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์นายแพทย์สุรพงษ์วงศ์วัชรานนท์คุณมิ้นเตรตุลาการซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เพลงค่ะ แล้วก็พิเศษสุดเลยคนนี้เลยอย่างนี้นะคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจค่ะ
ครับ
เป็นศิลปินชื่อดังรวมแถลงข่าวนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากร และก็ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าร่วมงานที่ Conference Hall ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เพลงรอยยิ้มของเรา Smile of Love นะครับจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทำให้กองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นผ่านบทเพลงนะครับโดยมีคุณปุ๊อัญชลีเป็นผู้ขับร้องและมีนักร้องซึ่งเป็นผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ก็คือเด็กชายอิบรอฮิมนะครับอายุ 12 ปี
อืม
รวมร้องเพลงนี้ด้วยนะครับโดยเนื้อหาก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวรอยยิ้มของผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมที่ได้รับการดูแลรักษานะครับโดยทีมทันตแพทย์และแพทย์เป็นรอยยิ้มจากทางผู้ให้และผู้รับนะครับซึ่งกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าได้ให้การดูแลผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมด้านต่างๆนะครับเช่นการให้การรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่การฟื้นฟูสภาพโดยกระดูกขากรรไกรใบหน้าประดิษฐ์การดูแลผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับแต่ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยทางทันตกรรมเนี่ย
อืม
ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่ละรายเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ400,000 บาทนะครับปัจจุบันมีผู้ป่วยอยู่ในการดูแลของกองทุนประมาณ 1,000 คนนะครับซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็มีฐานะค่อนข้างยากจนการให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ป่วย ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยก็จะช่วยทำให้พวกเขานะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างมีความสุขครับ
แต่ว่าทางนี้ค่ะก็สามารถรวมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมต่อรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ และก็ผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมได้มีรอยยิ้มที่สดใสได้เทเลขบัญชีค่ะ กองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่านะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ เลขที่บัญชีขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ 565 266 6016 นะคะนี่นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะแคปหน้าจอสแกนจ่ายได้เลย
แคปหน้าจอได้เลยครับ
ใช่เราขึ้น QR code ไว้ให้แล้วเหมือนกันนะคะย้ำธนาคารอีกสักรอบนึงนะธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดนะคะเลขที่บัญชี 565 266 6016 นะคะคนละฮีดคนละหน่อยก็สามารถช่วยเติมต่อรอยยิ้มให้กับน้องๆปากแหว่งเพดานโหว่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ นี่ก็เป็นการกุศลที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับใครที่ต้องการจะช่วยเหลือก็เข้าไปตามเลขบัญชีโอนได้นะครับหรือเข้าไปที่แฟนเพจของหมอนะครับได้นะครับในเรื่องของกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100
ใช่ค่ะ อืม
ปีสมเด็จย่านะครับ
ใช่